ถ้าเราเปรียบเทียบชีวิตคนเราหมายถึงการเดินทาง ในการเดินทางต่างๆของชีวิต ซึ่งเราผ่านมาจะเจอทั้งความสุข ความทุกข์ สิ่งต่างๆมากมาย สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมิตรภาพ มิตรภาพระหว่างการเดินทาง วันนี้เอ็นพาเพื่อนๆเดินทางจากเชียงใหม่ ไปยังกรุงเทพมหานครนะคะ ระหว่างทางเราก็แวะซื้อของที่ตลาดทุ่งเกวียน ตลาดทุ่งเกวียน หรือกาดทุ่งเกวียนนะคะ เป็นสถานที่นักเดินทางต้องแวะค่ะ มีสินค้าอาหารพื้นเมืองต่างๆ ไปฝากญาติพี่น้องที่บ้านค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะ มีอะไรน่าสนใจนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อยเหมือนเดิมรสชาติดั้งเดิม
ค่ะ ไส้อั่วค่ะ
อันนี้เอาหมดไหมลูก8 ขีด
ก็ได้ค่ะ
โอเคเนาะอันนี้แถมให้ต่างหากนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าประจำ
ค่ะ ร้านประจำของเรานะคะ
<laughs> ลูกค้าประจำค่ะ
เราจะมาร้านนี้ประจำชื่อร้านสุชาติ
พิเศษด้วยค่ะ <laughs> อันนี้พิเศษ
ค่ะ เอาหั่นแบบทานด้วยสักครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะค่ะ
สักครึ่งหนึ่งโอเคได้ลูก
สักครึ่งหนึ่ง
You go okay?
แค่หมูวันนี้รับไหมลูก
อย่าอีก ด้วยค่ะ
มาเดี๋ยวไปร้านแม่ร้านเดียวกัน
เดี๋ยวก่อน
ร้อนๆเลย
อันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
จ้ะจากนี้แล้วแม่นี่ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวที่เสื้อดำเนะ
ค่ะ ประจำ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายกับน้อง
<laughs> ร้านเดิม
ของอร่อยบ้านเรานะคะลำปาง
จ้า <laughs> สูตรดั้งเดิมอร่อยจ้า
ค่ะ
ให้ข้าวขีดตรงนี้ไม่ใช่
<laughs>
กระตกนะคะ
พี่โนเทส
มีตรงข้างล่างนี่เป็นติดไม้ อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะมันน้ำพริกมีเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากแล้วแมงดาค่ะ
ค่ะ แคบหมูค่ะ แล้ว ก็มีน้ำพริก
That's the taste.
ค่ะ
พอ taste เดี๋ยว you taste
อ่า เก่งมาก อันนี้จะเป็นที่สามแมงดาพี่จะทานได้ไหมเอ่ยเราจะไปกินแมงดานะคะ
ได้ค่ะให้ชิม
ค่ะ
you taste ดิมันค่ะ
ก่อนได้ 3 ห่อ 100แถมพริกหนุ่มนะคะ
I like that one.
โอเคเจ็บ
ค่ะอันนี้เป็นเผ็ดน้อยเจ็
that not too
บน้อย
Not too spicy.
spicy อ่ะ
Well, I can try this one.
อายุไทยอ่ะ
Mm.
น้องเที่ยวเก่งมากเลย
<laughs>
ทานเผ็ดได้
Okay, that tastes better than that.
โอเค เอาดีนะ
ค่ะ
หาไม่นี่
ตรงนี้จะมี
เอาอันนั้นให้เปิ้ลเจ้า
อ๋อค่ะ อ๋อจอตัวนั้นใช่ไหมคะพี่ถุงเล็กก็มี50 บาทด้านล่าง
ค่ะ
ลงมาหน่อยก็100ตัวนี้200นะคะ อันนี้ครึ่งโล250 บาท
The big one 200 บาท
How much that?
อันนี้1 โล500ค่ะ
โลละ500นะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
อันนี้ไซส์นี้200ใช่ไหมคะ
Thank you.
ค่ะใช่แล้วค่ะ
200ได้200บาท
ค่ะ
อันเล็ก50บาทใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันเล็ก50 100 200แล้วก็500นะคะเพื่อนๆ1
ค่ะโลละ500จ้ะ
โล500บาทค่ะ อันนี้เป็นแคบหมูไร้มัน
ค่ะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกหมูกระจกนะคะตัวนี้
หมูกระจกเนาะ
แต่ถ้าไร้มันจะเป็นตัวนู้นเลย 35 3ถุง
อ๋ออันนี้คือไร้มันนะคะ อันนี้คือตัวนี้คือไร้มัน
จะมี 35 บาท ค่ะ 35 3ถุง100
35 3ถุง 100
ค่ะ 50 บาทแล้วมี100ค่ะ
100 ถุงใหญ่
Let's get one bag then. China.
ติดมันรับไหมคะพี่ กับติดมัน
จริงมั้ย
No,
โอเค แค่นี้จ้ะ
เท่านี้นะคะ เป็น300 บาทพอดีค่ะ
300 บาทนี่เนาะ
อันนี้เป็นขนมกะละแมนะคะ ห่อด้วยใบตองค่ะ
ให้คุณลุงชิม <laughs> กะละแมขนมไทยของเรานะคะ How about Thai candy? กะละแม
Okay, buy bag.
One bag เหรอ
Yeah.
170 a kilo. You use one bag แล้ว you should okay, you get one, get pick up one. โอเค โอเค pay her, pay her เลย
Mhm.
You want more?
What's this?
That for make for that for plastic but that wrap by banana leaf.
Same deal.
ลำไยอบแห้งนะคะ เกรด double A 170มีถั่วนะคะ
Yeah.
นี่ข้าวแตนค่ะ
Okay.
You choose เลย Four pack 400 บาท ข้าวแตนน้ำแตงโม4แพ็ค100นะ คะ
How about two packs for 50 baht?
โอเคก็สู <laughs>
ตัวนี้ก็เลย
จ้ามี color
พี่เอาสองห่อใช่ไหม
จ้าสองแกบอกสองห่อ50เป็นว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณต่อแล้ว เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ของกินเยอะแยะนะคะ ใครชอบขนม
กระเทียมก็มีนะพี่
กระเทียม จ้า แวะมาหาร้านน้องคนสวยนะคะ ที่ร้านอะไรคะคนสวย
ไพลินใจทำค่ะร้านไพลิน
ร้านไพลินนะคะ
ไปได้ดูได้นะคะ
แม่ไพลินนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เวลาเราเดินทางนะคะ บางทีเราไม่อยากจะแวะร้านอาหารค่ะ ยิ่งช่วงเทศกาลอย่างนี้ หมายถึงช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่แวะร้านอาหารเลยนะคะ เราจะซื้อมาทานบนรถกันค่ะ ก็จะเป็นเมนูอย่างเงี้ยค่ะ เมนูง่ายๆ ไส้อั่วข้าวเหนียว น้ำพริกหนุ่มแล้วก็แคบหมูค่ะ อันนี้ น้ำพริกหนุ่มกับข้าวเหนียวที่ร้านเขาแถมให้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่แถมข้าวเหนียวค่ะ ลูกสาวแถมน้ำพริกหนุ่ม ก็เลยได้เป็นเมนูนี้เลยค่ะ แต่เราก็ซื้อน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ข้าวเหนียวซื้อน้ำพริกหนุ่มแล้วก็แคบหมูแล้วก็ไส้อั่วกลับบ้านนะคะ เอาไปฝากลูกๆด้วยค่ะ
มากเลยสวยและแถมน้ำใจดีอีกค่ะ
ค่ะ อันนี้ที่กำ ขอบคุณค่ะ อันนี้กำแพงเพชรใช่ไหม
ใช่ค่ะกำแพงเพชรค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าใครมากำแพงเพชรนะคะ จะริมถนนใหญ่จะมีร้านขายของที่ระลึกขายไม้กวาดนี่ขนม อันนี้เป็นของพื้นบ้านบ้านเรานะคะ3 ถุง 100ค่ะ ผ่านมากำแพงเพชรต้องแวะนะคะ แวะมาชิมขนม นะคะ น่าทานทั้งนั้นค่ะ อันนี้อันมาก็ไม้กวาด ไม้กวาดของพื้นบ้านเรานะคะ น้ำมันก็สะอาดค่ะ ข้างหลังร้าน ร้านนี้นะคะ นิรันดร์รัตน์ค่ะ อยู่กำแพงเพชรนะคะ อยู่ริมถนนเลย มีหลายๆอย่างค่ะ มี เครื่องจักสาน สวยจังเลย ของ ร้านค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมแวะมานะคะ ตรงนี้ของกินเยอะแยะเลย กระยาสารทค่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองเราค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ ร้านรวงต่างๆก็ปิดกันไปเยอะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสผ่านมาแวะเติมน้ำใจให้กับร้านค้าเหล่านี้ด้วยนะคะ ช่วยกันซื้อของฝากคนละเล็กละน้อยติดไม้ติดมือ เพื่อเติมพลังเติมกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ จะได้มีพลังในการค้าขายดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ เราเดินทางต่อกันนะคะ
ถุงละ100ค่ะเพื่อนๆทอดสมุนไพรใหม่ๆเลยค่ะ
เราก็เดินทางกันต่อไปค่ะ ระหว่างทางก็เติมน้ำใจให้กันและกันนะคะ มิตรภาพระหว่างทาง พ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กๆระหว่างทาง ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปค่ะ ตอนนี้คนขับรถขอพักสายตานิดนึงนะคะ ก็แวะพักที่ปั๊มข้างทางค่ะ และก็มาสู่สายตาที่ร้านโรตีสายไหมแม่กำไลทองนะคะ จัดร้านได้สวยงามน่าทานมากเลยค่ะ โอ้แอนเดินมาเห็นพี่เขากำลังทำแผ่นโรตีค่ะ ทำแผ่นโรตีสดๆใหม่ๆเลยนะคะกลิ่นหอมๆค่ะเพื่อนๆ ก็เลยขอพี่เขาถ่ายทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยกันค่ะ เพราะว่าบางคนไม่มีโอกาสได้เห็นการทำแป้งโรตีสดๆอย่างนี้นะคะ เราจะซื้อที่มันเป็นแผ่นสำเร็จเรียบร้อยมาแล้วค่ะ พร้อมโรตีสายไหม อันนี้ก็ถือเป็นโอกาสเพื่อนๆได้เรียนรู้ได้ดูไปแอนไปนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ร้านแม่กำไลทองมากเลยนะคะ ที่อนุญาตให้ได้ถ่ายทำคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ผ่านมาแถวปั๊ม PTT อำเภอพรหมบุรีนะคะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ แวะมาเยี่ยมคุณพี่ร้านโรตีสายไหมแม่กำไลทองนะคะ ได้ทานโรตีอุ่นๆ สดๆ ใหม่ๆ ค่ะ แล้วก็เส้นโรตีจะเส้นเล็กหอมนุ่มนะคะ
ห่อกับแป้งโรตีอุ่นๆเลยนะคะ ไอในถุงยังออกเลยค่ะ ทานกันเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
Okay.
โอเคนะ <laughs> Very hot เลยไอ้ they just make for didn't make finish for the lap อะโรตีเสร็จใหม่ๆ อร่อยค่ะ
การเดินทางของเราก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงที่อยุธยาแล้ว ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ ที่รับชมคลิปของแอนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ